ดอกกำลังงามเจ้า เห็ดไข่ต้องดูให้ดีนะ ไข่ใหญ่มาก สวัสดีเจ้าพี่น้องสุภูสุขคนเจ้า คลิปนี้ก็ป้าปีป้าน้องเนาะ ขึ้นเขาเหมือนเดิมเจ้า มาหาเห็ดเจ้า วันนี้ก็เดินทางมากับบ่าวไทยบ้านสองคนนะเจ้า
สวัสดีครับ
จะได้ก็มาช่วยกันรุ่นนะเจ้าว่าจะมาหรือเปล่านะเจ้า พิกัดวันนี้นะเจ้าก็เป็นอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะเจ้า เจ้า เจอเป็นละโงกเหลืองเจ้า ดอกใหญ่นะ เป็นละโงกกำลังไข่ เป็นตุ่ม ละโงกเหลือง เห็ดน้ำแป้งเจ้า ดอกนี้ ดอกนี้ ก็แป้งเจ้า เห็ดผึ้งเขาเจ้า เห็ดผึ้งตองเจ้า เห็ดกระแดงเจ้า ดอกนี้ สองกว่า ดอกนี้เจ้า อีกดอกเจ้าใกล้กัน อีกดอกเจ้าเห็ดกระแดง ดอกบาน มาได้อยู่เจ้า ดอกนึง ดอกเจ้า สามเลย อีกดอกเจ้า เห็ดผึ้งไข่เจ้า เจอกันตอนเท่าเจ้า บานก็เอาเนาะ แดงนี่อีกเจ้า ฮะมันอีกสองก่อน นี่เป็นเห็ดบ้านเจ้า นี่อีกดอกนึง เอาความง่ายออกจ้ะ สองดอกเจ้า เป็นบางคน บ้านก็ได้นะเจ้าเนาะ ดอกนึง ดอกนึง จะไฟเจ้าอีกดอกนึง มีแต่เห็ดแดงเจ้าเนี่ยเจอกันตอนบ้านเจ้า ใกล้ๆกันนะเจ้า สักกันวาเหมาะเนาะจ้ะเนาะ ดอกนี้เท่าจะเสียดายเนาะ เท่าล่ำเอาเจ้าเป็นเชื้อ ดอกนี้ได้ก่อน ดอกนี้ได้อยู่เจ้า อีกดอกเจ้า ดอกนี้ ดอกมันเจ้า เจ้าอยู่ อีก ดอกนี้หน่อยงามนะเจ้า เห็ดผึ้งเหลืองเจ้า ดอกงามเจ้าอันนี้แกงหวานเจ้า เสียงดีดังๆนี่เสียงผึ้งนะเจ้า อีกดอกนึงเจ้า โอ้ขาวเจ้า มีอยู่เนาะ ดอกกำลัง งามอยู่ งามเจ้าเนี่ย หาหมูเจ้า กลัวที่เหยียบเลยนี่ ดอกนี้ ดอกนี้เจ้า โอ้ สามนะเจ้า สามดอกเลย โอ้ยเขียวขาว สอง เห็ดผึ้งตองเจ้า ผึ้งหวาน แกงหวานนะเจ้า ดอกหนึ่งเจ้า เห็ดก่อแดงใหญ่ ใกล้กันเจ้า โอ้ละโงกเจ้า ดอกขาว ดอกกำลังงามเจ้า เห็นเห็ดละโงกนี่บอกเลยว่าแม่กระทั่งดอกเดียวฉันก็ตื่นเต้นเจ้า แต่งามแต่เนาะ ดอกเจ้า อันนี้เป็นมานเป็นเห็ดกอแดงนะเจ้า ขมิ้นเจ้า ขมิ้นหรือเห็ดมันปูนะเจ้า มีเห็ดถ่านน้อยเจ้า หาไปหามาเจ้าเต็มตะกร้าแล้วเจ้า ตอนนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนละเจ้าลมแล้วเนาะมาละ ไป แพงก็จะหาทาง กลับบ้านนะเจ้าเนาะหาปิกเจ้า นั่นแหละเจ้า นี่อีกดอกเจ้า ดอกงามใหญ่เนาะ ดอกเจ้า เห็ดนาแลนาหม้อยนะเจ้าหรือคนเหนือเขาเห็ดนาปังนะเจ้า เห็ดเครื่องเนาะ เป็นเห็ดไข่ไข่เจ้า เห็ดไข่ต้องดูให้ดีนะ ไข่ใหญ่มาก ไข่ปิดไข่ห่านนะเนี่ย มันใจเหมือนเห็ด ละโงกขาวนะเจ้า นี่โอ้ยละโงกขาว ดอกไข่ใหญ่มาก เต็มตะกร้าแล้วเจ้า จุ่มมันเจ้า ตะกี้ไข่ใหญ่เนาะมันจุ่มน้อย เอาละเจ้าถึงทางออกแล้วเจ้า อันนี้ก็ผลงานของแพงวันนี้เจ้า
เต็มตา
เต็มตะกร้าเจ้าเป็นเห็ดหลายๆชนิดเจ้าเนาะเน้นๆก็เป็นเห็ดกอแดงนะเจ้าเห็ดละโงกก็มีเห็ดน้อยเห็ดผึ้งก็เริ่มยุบแล้วเจ้าเห็ดดินก็พอมีเนาะ เจ้า เอาละเจ้าสำหรับคลิปวันนี้แพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้แต่อีนะเจ้าหากมากหากชอบจะได้ก็ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันเป็นกำลังใจให้กันตัวนะเจ้า สำหรับวันนี้ขอตัวเมื่อบานละเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เต็มตะกร้าเลยเจ้า
ลมมาแล้วครับ
ลมมาเลย
มืดมา อ่ะ ถ้าฝนตกอีกก็สิมีเห็ดออกอีกอยู่
ท่านครับเจ้าเห็ดละโงกเหลืองเจ้าตุ่มหมานะเจ้า เนาะ ลึกแตะ อยู่ลึกเจ้า ลึกขนาดเลยเจ้า งามเลยเจ้า